Hello, my name is Putanit Bunmi. I am a recent graduate with a bachelor's degree in science education from Phuket Rajpath University. With a concentration in science, I am excited to start my new career as a teacher. I was involved in many activities on c ค m p ัส including Science Camp for School Teaching p r o c a m for one year Joining Online PLC Coaching and I am a p e r i e n c as President of Science Major Student I have been hand working and have taken my subject quite seriously Now as I am graduate, I want to implement my knowledge in my work, that is the reason I have applied for this job. My goal is to teach students of all age and level of education with a uh, focus on helping them develop skills that will help them succeed in life. I am looking forward hearing about your school needs and feeding how if there is anything about my background my make in easier for to work together thank you สวัสดีครับผมชื่อนายปุตเนบุญมีนะครับผมเพิ่งจบการศึกษาใน,ในระดับปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์ต่อไปนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏปุกเก็ตนะครับด้วยความเข้มข้นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นในวิชาชีพของผมนะครับคือการเป็นครูนะครับผมนะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับโรงเรียนการฝึกสอนเป็นระยะเวลา1ปีการมีสอนร่วมในกิจกรรม PLC ออนไลน์และผมมีประสบการณ์ในฐานะเป็นประธานนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับผมตามงานหนะักและจริงจังครับวิชาของผมมากครับ ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วผมต้องการนําความรู้ของผมไปใช้ในงานของผมนั่นคือเหตุผลที่ผมมาสมัครงานนี้เป้าหมายของผมนะครับคือการสอนนักเรียนทุกวัยและทุกระดับชั้นโดยมุ่งเน้นนะครับให้พวกเขามีพัฒนาการที่ดีทำให้พกเขอประสบความสำเร็จในชีวิตและผมรอฟังข่าว ความต้องการของโรงเรียนของคุณและค้นหาว่าผมมีพื้นฐานอย่างไรบ้างในการที่เราได้ทำงานร่วมกันได้ง่ายมากขึ้นขอบคุณครับ